ผมงงกับป้าข้างบ้าน
รีวอร์ด
ผมจบม. หก ทำงานเซเว่นแต่โดนดูถูกเรื่องการเรียน ผมงงดูถูกไปก็ไม่ได้อะไร คนเรามันก็อย่างนี้แหละครับ
とにかく助かったよ。じゃあ、
ป้า ก็
お先に。
แล้วไงป้า ป้าเอาไปเทียบกับลูกป้าเหรอ ป้า ป้าทำไมพูดเงี้ย เงินผมไม่ได้ขอป้าเรียน ป้ามันก็
อืม
実は。
ออกมาด้วยอะ
私が
เออ
อืม
よけ
ทำไมป้าต้องมาว่าอะไรผมด้วย
ああ、臨時の注文でね。で。
それに何か問題があったんじゃない？
ผมไม่เรียน ผมทำงานเซเว่น มันก็ไม่ ผมก็ไม่ได้อาศัยอยู่บนหัวป้าเสียหน่อย
ใช่
พยายามพูดไม่ให้ของขึ้นนะ
<chuckles> คุณมันอารมณ์มันคล้ายๆกับแบบ ถ้าสมมุติจะไม่ให้แบบมันไปโยงให้ปวดหัวเล่นนะ ก็โยงเข้าเกม อะไรคุณ พี่นนท์อะไร พี่นนท์เพิ่งได้ตัตเลียตัวเดียวเหรอ ผมปลดตั้งตั้งหกตัวแล้วนะ อย่างเงี้ย เหมือนกันเลย แบบทำไมทำไมถึงยังแค่นี้ทำไมถึงไม่หกตัว
ก็ แล้วไงอะ
เออ แล้วไงวะ
ก็เติมแต่พอดวงจันทร์อะ
เออ ไอดีใคร ไอดีผมวะล่ะ
อืม
คุณอยากให้ผมหกตัวไหมล่ะ
もう少し。
โดมาสิ
เออ
よかった。昼それじゃ頼ん。
ป้าไม่พอใจเหรอ ป้าเอา ป้าเอาเงินทุนมาดิ
ที่เขา ป้าเขาพูดอย่างงั้นอะ เขาอาจจะเป็นห่วงเราจริง ๆ ก็ได้ว่าแบบ คืออาชีพที่เป็นลูกจ้างอะ มันเป็นอาชีพที่เรียกว่าแบบไม่มีความมั่นคงในชีวิต
อืม
เอาเสียเลย คือสมมุติว่าวันเนี้ยคุณไม่ไปทำงาน โอเค คุณ คุณ คุณสมมุติว่าคุณโดนรถชน อันนี้สมมุติ สมมุตินะครับ สมมุติ
อืม
สมมุติว่าโดนรถชน แล้วก็ไปทำงานไม่ไหว สมมุติเขาไล่คุณออก <chuckles>
เออ เหมือนเพลง
คุณ คุณมีเงินเก็บหรือ ไม่
ใช่ บางทีอะไอ้แบบการที่เขา เขาอาจจะอยากหวังดีกับเราแหละ แต่ว่าบางทีเขาก็ใช้คำพูดที่มันไม่ดีไง มันก็เหมือนกับคนที่บอกผมเงี้ยว่าสมมุตินะ สมมุติไม่ไม่เคยมีใครบอกงี้นะ แต่ว่าสมมุติเฉยๆว่าแบบพี่มีชายแค่ปลดหนึ่งเอ้ยไม่ไม่ปลดหรอผมปลดหกแล้วนะทำไมพี่ไม่ปลดหกล่ะอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนกับทำไมพี่ไม่เล่นตัวนั้นล่ะทำไมพี่ไม่เล่นตัวนี้ล่ะมันเหมือนกับเขาก็อยากให้เราเล่นจะได้แบบเอออยากเห็นความเก่งของตัวนั้น เออ แต่ว่าใช้คำพูดไม่เป็นก็จะเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าไม่ social intelli ไม่ socially intelligent
เรา เราก็เลยต้องตอบเขาไปว่า ถ้าอยากให้เห็นก็โดมาครับ
ใช่ จบม หก อยากเรียนต่อไหมล่ะ เรียนด้วยทำงานด้วย ลองเรียนรามคำแหงดูไหม ผมก็จบรามคำแหงมานะ
เหนื่อยนะ
เหนื่อยหน่อยแต่ว่ามันได้เหมือนกันนะแต่คุณไม่ต้อง
大した傷じゃない。
ข้อดีของคุณคือคุณสามารถทำงานด้วยแล้วเรียนด้วยได้ คืออ่านหนังสือเอาเอง แล้วไปสอบ ข้อดีข้อหนึ่งคือค่าเรียนค่าเทอมถูกมากๆเทอมหนึ่งแค่พันกว่าบาท
ไม่แต่ต้องถาม แต่ต้องถามก่อนว่า ต้องถามงี้ดีกว่า ขอ ขอนอกเรื่อง ขอล่วงเกินนิดหนึ่ง ทำไมจบแล้วไม่เรียนต่อ?
อืม
เออ ถามแบบ เออคุณสะดวกคุยหรือเปล่าเรื่องนี้
แต่แบบ อืม
ถ้าสะดวกก็คุยต่อเรื่องนี้ ถ้าไม่สะดวกก็แบบ ก็บอกว่า เออ เออ ไม่สะดวกเรื่องส่วนตัวครับ อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็แชทอย่างนั้นจะได้หยุด
ราชโคราชลงทะเบียนไอ้นี่ก็ได้ไม่ต้องรามมสท
มซก็มี รามโคราชสาขาก็มีนะครับ นครราชสีมามีนะครับ วิทยาเขต เรียนที่นั่นสอบที่นั่นครับ
เหรอ
ใช่ครับ รามมีทั่วประเทศทั่วโลกด้วยครับ คนอยู่อเมริกาก็สอบที่อเมริกาครับ
ワイナリーの
คุณทำงานเซเว่นใช่ป่ะ คุณ มันน่าจะมีอบรมของเขาด้วยป่ะ ถ้าเกิดคุณอยากเรียนให้มันตรงสายคุณเรียนบริหารธุรกิจ
เอ็ม บี เอ
ไม่ใช่
ไปเรียน
ปอตรีก่อนดิ
พิพัฒน์เลย อ๋อ บี บี เอ
บี บี เอ ใช่ แล้วคุณจะแบบ อ๋อ เรื่องนี้นี่หว่า อ๋อ เรื่องนี้ที่เขาอบรมให้ผมทำนี่หว่า เป็นอย่างนี้เลย
うんうん。
ตำราที่มันมีเนี่ย คือแบบ คุณจัดเชลฟ์ของอะ ทำไมถึงต้องจัดแบบเนี้ย ในตอนเรียนมันเป็นอย่างนี้เลยเว้ย คุณมีประสบการณ์จากการทำงานมาแล้ว คุณจะเรียนสบายขึ้นเยอะ
มันจะออกโซเดเอ๊
ไม่เหมือน ไม่เหมือนเด็กม หก ที่นั่งมาแล้ว แล้วเข้าอยู่ดีๆเข้าเรียนแล้วก็ไปนั่งท่องเอา ของคุณเคยเจอ เอ้ย มัน มันหน้าที่ของคนที่เคยทำงานแล้วแล้วมาเรียนก็คือ คุณเจอของจริง คุณแค่จับโยงมาให้ได้ว่าอันนั้นน่ะคือตรงไหนในหนังสือ
休むことも大
เนี่ยหา downline กันในไลฟ์เลยเนี่ย
อืม
รามนี่มีแต่ปอตรีเลยครับเอ่อปอโทปอเอกก็มีนี่
มีถึงเอกเลยครับผม
ชาย
無駄な
มหาวิทยาลัย
เขาก็จบ
時間を
รามคำแหง
ช
過ごしてると
โชคชัยอ่ะ
ชายก็จบโทรามนะ
仕事が終わらないわよ。
ผมยังทึ่งเขาเลยอายุยี่สิบใช่ไหมหรือสิบเก้าสิบเก้า
สิบเก้าจบปตรี
ยี่
วิชาหนึ่งอะคุณเอาง่ายๆ วิชาละเจ็ดสิบห้าบาทนะ ค่าเรียนอะ คุณสอบผ่านคุณก็จบอะ เจ็ดสิบห้าบาท
ถามเขาก่อนเขาพร้อมไปเรียนหรือเปล่าทำเซเว่นเขามี
ก็ไม่เล่าให้ฟัง มันเป็นทางเลือกเฉย
เซเว่นเขามีวันหยุดหรือเปล่าผมไม่มั่นใจ
ๆ ลาเออลาไปสอบได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็
わかった。
ไม่รู้
あ、あ、あんた、
ก็ไม่ต้องลงเต็มแม็กแปดวิชาก็ได้มั้ง
そろそろ。えーっと。え？
ถูกจัดถูกจริงๆ
あ、あれ？じゃあ。
ก็อย่างที่บอกเทอมหนึ่งพันห้ายังเหลือเลยอะ
でも、そこは、た、
ซื้อหนังสือแล้วนะ
それじゃそう、早く準備して。りょ。
ชุดนักศึกษาไม่ต้องซื้อนะ ใส่ชุดอะไรก็ได้สุภาพ กางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบ เสื้อเชิ้ตจบ
スイートフラワーみっつ。
เดี๋ยวจะเก็บไว้คิดทีหลังอะลองดูแล้วกันนะครับ ลองลองค่อยๆ
完璧。仕上がりの。
ค่อยๆศึกษาดู เฮ้ย ช่วงนี้เขาเพิ่งเปิดรับสมัครอยู่ด้วยนี่หว่า เฮ้ย
หา downline กันกลาง
เปิดเทอมใหม่พอดีเลย
ไลฟ์เลย
鶏肉のスイート。
เออ แต่ถ้าไม่ทันก็ไปช่วงต้น ช่วงก่อนก่อนสงกรานต์อ่ะ มันก็จะมีอีก
鶏肉のほほあと人参と
เป็นทางเลือกใช่
はい。
บางทีเราไม่รู้ไงว่าแบบเออมันทำได้นะอะไรเงี้ย
ではもうあなたの量人参と
แต่ได้มาก็ยังไม่ต้องทำทันทีก็ได้ ก็ลองลองวางแผนดูก่อนว่าเราจะทำยังไงบ้าง
人参とお肉のハニ
แต่จริงๆถ้าเกิดว่าคุณทำงานเซเว่นน่ะลองหาลู่ทางไปเรียนปัญญาภิวัฒน์ก็ได้
เออ ปัญญาของเซเว่นนี่หว่า เขามีทุนให้ไหมอ่ะ คนทำงานเซเว่นมี
อืมถ้าเขามีทุนให้ก็น่าไป
お肉のハニーソテー一つあまりお。
ใช่ ปัญญาก็สอนดี
หมายถึงปัญญานิรันดร์กุล
<laughs> มันจะพิวัตรสิ ผมก็กำลังจะจบม หก ยังเลือกไม่ได้เลยว่าจะเรียนอะไร
อยากอยากเรียนอยากเรียนจบไปทำงานหรืออยากเรียนจบไปหางานครับถ้าอยากเรียนจบไปหางานเอ้ยไปทำงาน ให้ไปดูทุนที่เขาไม่ให้เปล่าอ่ะทุนที่จบมาต้องใช้หนี้อ่ะ
อ่าฮะ ทำงานใช้อะนะ
อืมเรียนแล้วก็ไปทำงานใช้หนี้ทุนอ่ะ เขาจะบรรจุคุณให้มีงานทำเพื่อที่จะต้องใช้หนี้เขาเสร็จแล้วปุ๊บถ้าเกิดว่าคุณคุณไม่คุณไม่โอเคคุณคุณใช้หนี้หมดคุณจะลาออกก็เรื่องของ
เออ
แต่นั่นอ่ะคือสิ่งที่หลายๆคนเขาใฝ่หามาก
เพราะมันได้อายุงานแล้วได้ตำแหน่งงานนั้นเลย
ๆใช่แล้วได้งานแล้วเราได้เราได้บรรจุงานด้วย
อืม
ไปดูหน้าเว็บกพอะฮะ โอ ซี เอส ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช อันนี้มันไอ้มันไลฟ์เกมหรือมันไลฟ์อะไรวะนี่มีแนะแนวเรียนต่อด้วย
<laughs>
หาดาวไลน์รามคำแหงด้วย
เออ
ไม่งั้นก็ไปดูตามไอ้พวกอ่าสถานทูตอะไรพวกเนี้ย ถ้าคุณอยากเป็นทูตอะนะ
เออ
เขามีทุนให้ไปเรียนนะแต่คุณต้องตั้งใจเรียนมากๆเลยนะเด็กทุนทุนรัฐบาล
เรียนอะไรมาม หก ตอนเนี้ย
สายวิทย์สายศิลป์สายคำนวณ
อยู่สายไหนอ่ะ แล้วเราชอบสายเราเราชอบวิชาไหนไม่ชอบวิชาไหน วิทย์คำนวณได้ไหมหรืออะไรได้ไหมชอบไม่ชอบจบแล้วไม่รู้ทำงานหรือต่อโทดี ลองปรึกษาคนในครอบครัวยังไงว่าเขาว่าไง
เขาอยากให้เราเรียนต่อไหมเขาไหวเขาไหวหรือเปล่าที่จะส่งเราเรียนต่อ
บางทีมัน เออ
อย่างผมผมไม่คิดจะเรียนโทต่อ
อืม
มันหาสาขาที่ตัวเองเรียนลำบากที่จะที่จะเอื้อต่องาน
อืม
เอาง่ายๆสาขา ไอ ซี ที อยู่ในอุดรธานีอะไม่เปิดโท
อ๋อ
สาขาด้านไอที
เออ
จังหวัดอุดรไม่เปิดโทคิดดูสิ
เรียนวิทย์คณิต เรียนวิทย์คณิตไม่ชอบงานฝีมือ วิทย์คณิตโอเคไหมล่ะ
คำนวณเป็นไง
ครูแนะแนวที่โรงเรียน ดีไหมอ่ะ ถ้าดีนะช่วงนี้ลองไปปรึกษาเขานอกเวลานะ ไม่ต้องรอเขาเข้ามาในห้องนะ ตอนพักอะไรเงี้ยแวะไปหาเลยไปถามเลยว่าแบบ ครูแนะแนวที่เขาที่เขาดีๆอะนะครับ
ก็ดี
เขาจะมีพวกแบบทดสอบให้เรา เขาจะหาให้เรา เขาจะช่วยเราหา แต่ครูแนะแนวที่ไม่ดีเนี่ย เขาก็จะไม่เข้าสอน
เขาก็จะปล่อยให้นั่งดูวิดีโออย่างงี้
เขาก็จะเอาเวลาไปทำไปทำรายงานทำเอกสารส่งไอ้เลื่อนขั้นอะไรของเขาอะ
ไม่พอเขาได้ชำนาญการพิเศษเขาก็เลิกทำแล้วชาย แล้วไปหาความมั่งคั่งแทน
อ๋อ เคมี สามจุดห้า เทอมเดียวแล้วนอกนั้นสี่หมดอ้าวคุณก็หัวไวใช่ไหมหมายถึงว่าเรียนได้
ก็เก่ง
ลองไปเนี่ยลองไปให้ให้ครูแนะแนวนะ ไปหาอาจารย์แนะแนวนะ ลองให้เขาช่วย เอาแบบอะไรมาให้เราลองทำประเมินนู่นนี่ดูอะเขามีเยอะเขามีหลายสูตรหลายแบบอะลองดูครับ ถ้าคุณทำได้หมดอยู่แล้วอะ
เขาอบรมมาครูแนะแนวเขาต้องมีอยู่แล้ว
เออ แล้วถ้าคุณทำได้หมดอยู่แล้ว คุณมันเหมือนกับ เลเวลคุณถึงอะคุณทำอะไรก็ได้อะคุณก็เลือกแล้วกันว่าแบบลองประเมินดูว่าคุณเหมาะกับแบบไหน จะได้ทำแล้วสนุกด้วย ครูแนะแนวไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ทำไงดีวะลุง
ก็ลองไป test ตามเว็บไซต์ที่เขาไอ้นี่ก็ได้
เออ เราลองหาเองดูไหมแบบทดสอบอาชีพ หรือว่าอะไรวะ ค้นหาตัวเองอะไรสักอย่างพวกเนี้ย
มีเยอะแยะแบบทดสอบอาชีพ
เออ ลองทำดูหน่อยว่าเราเราเหมาะกับสายไหนบ้าง
瞬く間に。
แล้วก็ลองเอาไปหาข้อมูลต่อว่า เออ วิชาอย่างนั้นน่ะ หรือว่าอาชีพอย่างนั้นน่ะเขาทำอะไรยังไง จะได้มีทางเลือกมากขึ้น จะได้ไม่ต้องไปเลือกดูทั้งหมด เคยทำแล้วได้ศิลปิน
ก็คือเป็นศิลปินนะฮะ ศิลปินแบบไหนล่ะ จริงๆทุกวันนี้ท็อตตี้เขาก็เรียกว่าเขาเป็นเขาเรียกว่าเขาเป็นศิลปินก็ได้นะ
Artist
星と親友。
ศิลปินไม่ได้ทำผลงานศิลปะแค่เพลง อืม
เออ
ต้องพูดอย่างนั้น
ทอดดี้นี่เขาเขียนสูตรสร้างโมเดล สาม ดี นะ
อือฮึพอพูดถึงเขามากๆสักพักก็มาทันไหมครับ
วันนี้นัดด้วยนี่เดี๋ยวก็มา
มาทันไหมครับ
นั่น
นั่น สวัสดีครับท็อต
แกมันไม่ใช่ทอดดี้
เดี๋ยว <chuckles>
<laughs>
รอชงอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เกี่ยวกับเรื่องมีประโยคนึงพี่คนหนึ่งเคยพูดให้ฟังอย่าเรียนในสิ่งที่เราชอบงานคืองานอดิเรกคืออดิเรกถ้าเราเอางานรวมอดิเรกเราจะเกลียดงานอดิเรก
全部の依頼が無事完了した
อ่า
เอ่อ
な。ジンの仕事って
ถ้าคุณสามารถทำงาน
ジンは体調良くなったかな。
พูดว่าไงดีวะ ถ้าคุณสามารถทำงานให้คืองานน่ะมันก็คืองานงานเอาไว้เลี้ยงชีพเอาไว้งานเอาไว้หาเงินเลี้ยงชีพ
อืม
อืมส่วนส่วนงานอดิเรกก็คืองานอดิเรกอย่างผมตอนเนี้ยผมผมรับผมทำงานเป็นข้าราชการอาชีพผมคือข้าราชการอ่าแต่งานอดิเรกผมคืออะไรนั่งเล่นเกมแล้วไงใครสนอืมหรือถ้าเกิดว่าจะบอกว่ามีงานอดิเรกอย่างอื่นไหมก็เอ่อผมก็จะตอบว่าผมหัดเอ่อเรียนรู้ด้านเทคโนผมหัด
อืม
config เซิร์ฟเวอร์จริงๆ config เป็นอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันก็ขยับทุกวันก็หัดทำไปเลย
Home Automation
อันนั้นอันนั้นเลยคำว่าอดิเรกเออนี่ก็ยังอดิเรกได้อยู่
มันมันมันอดิเรกนะลุงมันถ้าพูดถึงแล้วท่านถ้าจะให้หนูนับอะนะ
มันก็อาจจะเป็นอดิเรกขั้นกว่าที่มันทำเงินได้แล้วไง
อืม
ทำเงินได้แต่ผมไม่เอาไปใช้หาเงินขี้เกียจ
อืม
อันนั้นแหละเรียกอดิเรกจริงๆมีความสุขกับมัน
อืม
แม้จะไม่มีรายได้กับมันก็ได้
งานอดิเรกไม่ได้จำเป็นที่จะต้องคือถึงถึงแม้ว่าจะขึ้นชื่อว่าเป็นงานแต่มันคือ
おかえりなさい。
งานอีกแบบหนึ่งอะซึ่งมันไม่ได้จำเป็นที่ว่า
お疲れ様。ジン、ほんと。実は今、ジン、バネ、えっと、
ต้องได้ตังค์ซะหน่อย
ジンはな、そ、そ、それは、
อืม
ได้มันก็ดีใช่ไหมเหมือนคนที่แบบวาดวาดรูปเก่งๆเป็นงานอดิเรกสุดท้ายแล้วปุ๊บก็วาดรูปขายหรือรับคอมมิชชั่นอะ
อืม
อืมก็ใช่อะค่ะ
แต่อย่างคอปอะคอปเขาวาดรูปเก่งจริงนะ
ใช่
แต่ปรากฏว่าเขาเขาบอกว่าเขาเริ่มเกลียดการวาดรูป
อืม เขาเจ็บแขนด้วยนะ เขาวาดจนเจ็บ ไอ้อย่าเรียนในสิ่งที่เราชอบเนี่ย ผม
これくらい。
ผมไม่รู้นะ แต่ผมเรียนสิ่งที่ชอบทีไรแล้วชีวิตสบายขึ้นเยอะตลอดเลยว่ะ
ไม่ เออมันง่ายไงเข้า
มัน
เออ
ใจง่ายไง
ง่ายนะ
คือตอน ตอนผมอยู่ม.ปลายผมเลือกศิลป์ภาษาอังกฤษเพราะผมชอบวิชาภาษาอังกฤษ ผมเล่นเกมแล้วผม เมื่อก่อนเล่นไม่ผ่านเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษแล้วผมเล่นไม่รู้เรื่อง ผมก็เลยชอบอ่านภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เด็กฝึกอ่านฝึกอะไร มันอาจจะมีข้อดีตรงที่ว่าผมเรียนโรงเรียนพวกคาทอลิกด้วยแหละ มันจะแบบอังกฤษเขาจะดี เอกชนนะ แล้วก็ทีนี้คือพอเราโตมาเราก็เรียนสายศิลป์ภาษาอังกฤษ เพราะว่าชอบอยากแบบชอบสุดในวิชาแล้วอะคือผมไม่ชอบโรงเรียนนะ แต่ที่ชอบมากที่ชอบที่ที่เกลียดน้อยสุดคือวิชาภาษาอังกฤษ ผมก็เรียน แล้วพอมปลายผมก็เรียนอังกฤษ อังกฤษจีนด้วยซ้ำเออ ผมไม่เคยเรียนภาษาจีนจากที่บ้านนะ เพราะว่าที่บ้านพูดไทยตลอดนะฮะเราเป็นจีนแต้จิ๋วด้วย แต่เราเรียนจีนกลาง ทีนี้ไอการที่เราเรียนภาษาอังกฤษปุ๊บผมก็เรียน pre-degree ที่ราม อุ๊ยขายอีกแล้ว ผมเรียน pre-degree ที่ราม pre-degree คือการเรียนปริญญาตรีตั้งแต่ตอนเราเรียนม สี่ หรือปวช คือจบม สาม มาปุ๊บอะเรียนปริญญาตรีรอได้แล้วอะอ่าม สี่ ผมเรียนปริญญาตรีปีหนึ่งผมเลือกคณะอะไร ผมเลือกคณะมนุษยศาสตร์เอกอังกฤษ เพราะว่าผมชอบวิชาภาษาอังกฤษ แล้วข้อดีก็คือ อังกฤษก็คืออังกฤษอ่ะ มันก็เรียนสิบสอง tense tense tone accent อะไรเหมือนกันอ่ะ เรียนในห้องเรียนก็เรียนอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นว่าผมเรียนครั้งเดียว ผมสอบได้สองที่อ่ะ แล้วถามว่าม สี่ ผมเรียนได้วิชาปีหนึ่งผมสอบผ่านหมดม ห้า ผมเรียนปีสองม หก ผมเรียนปีสามผมจบม หก มาผมเรียนไปสามปีแล้ว ผมเหลือปริญญาตรีปีเดียวผมก็เลยจบไง จริงๆ ถ้าผมไม่ไปมั่วไปลงเรียนวิชากฎหมาย แล้วลงแปดตัวตกแปดเนี่ย
急がないと。
เออไม่ใช่ เรียนเรียนแปดตัวตกหกสอบผ่านสองถ้าผมไม่ไปมั่วลงวิชากฎหมายเทอมหนึ่งนะ ผมจบตั้งแต่ยังไม่เรียนจบม หก แล้ว น้องผมมาเรียนจบตั้งแต่ยังไม่จบม หก นะ แต่น้องไม่ได้เรียนอังกฤษน้องเรียนสาขาที่น้องเขาโอเค แต่ว่าน้องผมเรียน Pre-degree จบก่อนผม สิบแปด จบแล้ว จบตั้งแต่ยังไม่จบม หก คุณนะ คุณเพื่อนๆเขากำลังจะวุ่นกับการสอบตรง เพื่อนๆเขากำลังวุ่นกับการทำพอร์ตเพื่อเอาไปสัมภาษณ์ กับการติวสอบเพื่อสอบเข้า
น้องเตรียมรับปริญญาแล้ว
น้องผมจบแล้ว น้องผมแค่ขอให้เข้าเรียนจนจบแล้วสอบไล่ที่โรงเรียนรับใบไอ้ปอพอะไรนั่นน่ะ พอจบปุ๊บก็คือจบอ่ะ ไม่ใช่จบม หก นะคะ รับปริญญาค่ะคุณ
จบปริญญาจ้า
แต่พอดีว่ามีเงื่อนไขนิดนึงก็คือว่าพอคุณจบมาแล้วจริงๆแล้วเขาก็มันคือจบแล้วแต่ว่าเงื่อนไขของมหาลัยคือคุณต้องเข้าเรียนเป็นนักศึกษาจริงๆหนึ่งปีเอ้ยหนึ่งเทอม ก็เลยเหลือเทอมสุดท้ายเรียนสองวิชาเพราะเขาเขากำหนดแค่ว่าเออต้องสองวิชา คุณก็ลงวิชาซ้ำว่าคุณก็เคยเรียนแล้วคุณก็ก็เรียนอ่ะ ก็ผ่านมาแล้วคุณก็เรียนอะไรก็ได้อีกสองวิชาจบ มันก็คือว่างอ่ะวันนั้นอ่ะเอ้ยเทอมนั้นอ่ะ มันคือจบแล้วอ่ะคุณมันคือแบบ ฉันจะไปติวที่ไหนดีคือน้องผมอยู่บ้านก็น้องแบบน้องจบแล้วชิล
กันชัด ๆ
แล้วผมก็เรียนอังกฤษแล้วผมก็อ่านหนังสือครั้งเดียวผมก็สอบสองสองที่มันมันง่ายมากเลยอ่ะ แล้วถามว่าเรียนสิ่งที่ชอบมันมันแย่ตรงไหนวะ แล้วจบมาผมแปลหนังสือผมก็แปลหนังสือความเครียดในงานมันก็มีแต่ว่า มันยังไงวะมัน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 จะเหนื่อยน้อยลงกว่าการทำงานอย่างอื่นที่เราไม่ได้อยากทำอ่ะ
เราเรามองว่าอันนั้นน่ะเราว่าเขาหลงประเด็นนะอันนี้ส่วนตัวเรานะอันนี้ส่วน
ไอคนโพสต์ใช่ไหมไม่ใช่น้องคนนี้นะ พี่ส้มว่าน้องอ่ะ
เออไม่ใช่คน เดียวใจเย็นๆ
เอาไม่ใช่
ฟังก่อนฟังก่อนอ่ะเอางี้เอาที่น้องเขาโขดมาละกันเนาะ อ้างอิงจากที่น้องโขดมาบอกว่ามีพี่คนหนึ่งชอบเล่นดนตรีเลยไปเรียนสายดนตรีจากการฟังเพลงที่ฟังที่จากปกติเราจะฟังเพลงเพื่อเพื่อให้สนุกผ่อนคลาย กลายเป็นว่า
เออ
หลังจากเรียนแล้วก็คือคอยเทียบคอยจับผิดว่าเฮ้ยคอร์ดมันตรงหรือเปล่าโน้ตตรงไหมหรือว่าดีดสายเพี้ยนไหมหรือแบบเวลาดีดเอ้ยทำไมเขาไม่ดีดเทคนิคนี้เลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
พี่ว่ามันเป็นประเด็นที่ มองคนละแบบ
คุณไม่ คุณไม่ได้นั่นคือเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาชอบครับ
เออ
คุณโนฟังดีๆนะพี่คนนี้ไม่ได้เรียนในสิ่งที่เขาชอบ
อืมเขาคิดว่าเขาชอบ
เขาชอบฟังเพลงไม่ใช่เขาชอบฟังเพลงเขาไม่ได้ชอบการแต่งเพลง
เออจริง
คุณคุณชอบเล่นเกมคุณไปเรียนทำเกมมันคนละอย่างกันคุณก็จะเครียดแล้วคุณก็จะบอกว่าทำสิ่งที่ชอบไม่ได้คุณชอบเล่นเกมคุณไม่ได้ชอบเขียนโค้ดสร้างเกมคุณฟังดีๆ
เออ
เออมันคนละอย่างกันมันคนละสาขากลวิธีการสร้างเพลงหรือสร้างเกมกับกลวิธีการการนั่งฟังเพลงกับการนั่งเล่นเกมมันไม่เหมือนกันคุณชอบดูการ์ตูนคุณไม่ได้ชอบเขียนแอนิเมชันขึ้นมา
มันคนละอย่างกันค่ะ เหมือนกัน อืมคุณชอบดูการ์ตูนแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเขียนการ์ตูนได้
เออคุณชอบอ่านนิยายคุณอาจจะไม่ได้ชอบการแต่งนิยายก็ได้
การแต่งนิยายเป็นอะไรที่ยากมากนะ
แต่คุณแค่คิดว่าคุณแค่คิดว่าคุณอยาก คุณแค่คิดว่ามันเหมือนกันหรือคล้ายกัน เออ สุดท้ายมันอาจจะไม่เหมือนกัน ถ้าใจคุณไม่ได้ชอบเรื่องนั้น มันคนละอย่าง ผมถามเล่น ๆ นะ คุณชอบเล่นเกมนะ คุณเล่นเฉย ๆ คุณมีเงินเดือนเข้ามา คุณอยากทำไหม?
อยากดิ
อยากสิ
อืมไม่ใครจะไม่อยาก
คุณชอบฟังเพลง คุณ คุณนั่งฟังเพลงอย่างเดียวคุณได้เงิน คุณ คุณอยาก ใครอยากทำไหมล่ะ?
แต่จริง ๆ แล้วโลกของความเป็นจริงมันไม่ใช่ไงครับ
ใช่ แต่มัน มันไม่ได้มีงานที่ตรงแบบนั้นเป๊ะไง สิ่งที่เราชอบ
อืม
กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ มัน มันไม่ได้ตรงกัน แต่เราแค่คิดว่ามัน มันตรงกันเฉย
อันนั้นแปลว่าคุณมองโลกแคบ
ๆ ไม่หรอก อาจจะเข้าใจผิดมากกว่า
อืมหนูไม่หรอก เข้าใจผิดแล้วก็มองมองผิดประเด็นแล้วก็ต้องต้องเรียกว่าเดินเดินหมากพลาดดีกว่า คือบางคนน่ะเราเรามองว่าเขาคิดว่ามันมันเหมือนมันเดินผิดเส้นทางเฉยๆอะค่ะคนเรามันเดินผิดเส้นทางกันตลอดอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะมองมองออกแล้วเดินย้อนกลับมาได้ทันหรือเปล่าแค่นั้นแหละเลือกง่ายๆเอาง่ายๆเลือกทางผิดอืม
มันดีนะที่คุยเรื่องเนี้ย มันมีเรื่องพอดีเลย คือมันแบบทุกอย่างมัน มันเชื่อมกัน คือ ผมชอบวิชาภาษาอังกฤษใช่เปล่า ผมชอบแบบสอน
อืม
ๆ สอนอะไรเงี้ย เออ
อืม
แล้วเจ๊ส้มก็เคยแนะนำเมื่อปีที่แล้วว่าแบบมันมีงานที่เกี่ยวกับช่วยครูที่เกี่ยวกับการสอนน่ะ
อือฮึ
แล้วผมไปลองทำดูเล่น ๆ เนี่ย ไอ้เล่น ๆ เนี่ย มันคือสิ่งที่เราชอบเว้ยเฮ้ย ทำแล้วสนุกเว้ยเฮ้ย อยากไปทำเว้ยเฮ้ย จนตอนนี้คือผมเตรียมตัวอยากจะสมัครเข้าไปจริง
ตามนั้นละฮะ
ๆ ถ้าเกิดว่า
แต่แต่แต่
ถ้าเกิดว่ามันตรงข้ามกันอย่างเช่น ถ้า เอ๊ย ไม่สิ ถ้าเกิดว่ามันคนละมุมกัน อย่างเช่น ไอ้ที่บอกว่าฟังเพลงกับแต่งเพลง ถ้ามันตรงข้ามกันอย่างนั้น ผมก็จะรุ ถ้ามันไม่เหมือนกัน ผมก็จะรู้สึกเครียดเหมือนกัน แล้วจะรู้สึกว่า เฮ้ย อย่าไปทำสิ่งที่เราจะพูดเหมือนคนนั้น แต่ไม่ใช่เว้ย แต่สิ่งเนี้ยคือมันตรงกับสิ่งที่เราชอบมาก ๆ มันเป็นสิ่งที่เราอยากจะเข้าไปทำ เราอยากตื่นไปทำนะ
อยากจะเลิกเล่นเกม
มันจะคนละอย่าง หือ
อยากจะเริ่มเล่นเกมแล้วนอนเร็ว ๆ แล้วก็ไปทำงาน
เอ่อ ไม่ ไม่ เพราะผมชอบเล่นเกมมากกว่า ดังนั้นถ้าเลือกได้ว่าจะอยู่ดึกเพื่อเล่นเกมไหม ผมเลือกอยู่ดึก ผมไม่ได้อยากจะไปทำงานมากกว่าอยากเล่นเกม แต่ถ้ามันเป็นงานเราก็ต้องรู้ เราก็ต้องแบ่งเวลาให้เป็น เราก็เล่น เราก็ต้องได้เล่นเกมเว้ย แต่ว่าเราก็เล่นน้อยลงนิดหนึ่ง
ใช่
แล้วเราก็ไปทำงาน
ใช่ลุงเหมือนที่หนูทำอยู่ทุกวันนี้
อย่านะ การ ใช่ การเล่นเกมของผมสำคัญกว่าเรื่องอื่นนะ